สวัสดีค่ะ ไปแอ่วป๊ะ
ตอนนี้เราจะไป
ตอนนี้เราจะไปกระบี่ no plan เอ้ยแต่นี่กระบี่มี plan อยู่มี plan ว่าเขาเช่าวิลล่าไว้ วิลล่าก็อยากรู้ว่าวิลล่าอย่างใด บังกะโลโป่งก็อย่างไรก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นจะไดเพราะว่าตอนนี้ก็เดินทางอยู่นั่งรถตู้ดองแดงดองแดงไปประมาณ100กว่าโลเนาะเจ้า ก็ บ่ฮู้ว่าจะได
เดี๋ยวไปเจอกันที่กระบี่เนาะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่กระบี่นะจ๊ะเดินทางก่อนเดี๋ยวจะเมาหัว
ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วครับ บ้านสันทิยาวิลล่า เราอยู่วิลล่าที่หนึ่งครับ
ของใคร
ที่พักหรูหรามาเฮา <laughs> บ้านหนึ่งหลังครับ
ตู้เย็นมันดีเกิน
มาบัตรประชาชนทุกท่านจ้า
เดี๋ยวนะจ๊ะ
ได้
หาก่อน อันนี้7ท่านนะคะ
ใช่ค่ะ ชัยโอจ้า
อุ้ยมีน้ำด้วยนะจ๊ะ
ที่นี่ไม่มีครกค่ะ มีทุกอย่างให้หมดยกเว้นครกกระสาก
ตำให้ได้ไหมคะพี่
อะไรนะคะ
มีเครื่องปั่นไหม
มีเครื่องปั่นค่ะ
โอเคจบ
แต่ครกไม่ให้นะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ก็ยกไปจำนำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีลูกค้าตำไม่เลือกสถานที่กระบงกระเบื้องแตก
อ๋อมันแตก
แล้วตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องอื่นพอชาร์จตังค์เขาก็ไม่ให้ชาร์จไง คือเมื่อก่อนอะเคยเตรียมไว้ให้
อ๋อไม่เป็นไรมีเครื่องปั่นก็โอเคแล้วค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้คือ welcome drink นะคะ
ไอตู
Welcome drink
ค่
ไอตู
ผมครับ
ะ
บัตรประชาชน
เอาเลยค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ทำใหม่สดๆทุก
ครับ
เอา
วันนะคะ
เขาจะเอาจ้ะ
เจี๊ยบอ่ะ
กระเจี๊ยบค่ะ
จ้ากระเจี๊ยบจ้าทุกคน
จะไม่หวานมาก
ไม่ใช่กระเจียวนะจ๊ะ
กระเจี๊ยบจ้า
กระเจี๊ยบของชอบเลยครับกระเจี๊ยบ
ผมครับ
เอาให้ปีบหนึ่งอีกคนนึงเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รสชาติเป็นอะไรครับ
มาใจกล้า
อร่อยสิคะ
อ่าแจ๋วค่ะแจ๋ว
มันคงเหมือนไอ้บีบฟองตั้งแต่คืนแหละ
ใช้ได้เลย
ผมแต่รอปาร์ตี้ซาน้ำครับผม
เป็นบัตรประชาเป็นใบขับขี่ก็ได้ค่ะ
ที่พักเขาเป็นได้ครับ
สุดยอดครับ
<laughs> ดู
ดูสระว่ายน้ำ
สามให้นะ
สวัสดีเจ้า ออกจากวิลล่าเซาะอะอย่างตุนไว้ก่อนเพราะว่ากลัวโควิด
ออกจาก ว่าไปเลย
อ๋อไม่ใช่
ไปแอว
จะไป LL
นี่พาน้องคนนี้ไปครับ
เอาไปพอป่าเลก่อน เอาไปแจกน้ำเกียร์ก่อน ระวังนะไปเล่นน้ำนะ
เขาจะไปแอล อ่าวนางเนาะ
เจ้าไป LL นะ ระวังไข่เค็มนะพืชนะ
รถก็ของที่พักครับ
ฟรี
ฟรี
ฟรีถึง
ฟรีถึง6 โมงเย็นเนาะ
โค้งลงแรง
6 โมงแรง
ำธรรมดาของนี่ไม่ทาน
สีเขียว ยัด ธรรมดา
ฟรีเที่ยวก็คือหนึ่งไปสองมาคือ
อ่านไม่ได้ นะถ้าสงสัยอย่างอ่านไม่ได้ ภาษาอังกฤษ
สงสัยอย่างนั้นนี่ได้ไหม
อ๋อโซไซยังอ่านดอกมันบอก
ลงน้อยอย่างเมื่อกี้
เดี๋ยวเจอนาวนางครับ
เดี๋ยวเจอกันอ่าวนางนะคะ แล้วก็มีปาร์ตี้เล็กๆริมสระว่ายน้ำในวิลล่าของเรา
เออเอาอ่าวนางก่อน
อ๋อจ้ะ
กินข้าวอะครับกินข้าวหรือกินเหล้ากับมูเตือ
เออเขายังไม่ กินข้าวเลย เออว่ะ
น่าจะนั่งกินชิวๆกันนิดหน่อยแล้วไปเข้าออฟฟิศถ้าออฟฟิศ เข้าวังอะ
เขาวิลล่า
เข้าวัง โอ้พอนะพวกนี้โอ้โห เออฮาโอ้โหเนี่ย
โอ้
โดนโนนมันไปอะ
คุณแม่จำกินได้นะ
โอ้
เออ บรรยากาศก็ร่มรื่นร่มรื่นครับด้านล่างจะห้อนหน่อยหนึ่ง
ราคาคงจะ เมา
<laughs>
เดี๋ยว
มาเดินอ่าวนาง
แอล ตอน
ฮะ
มาหมดแอลตามเพจเลยวะ คนไทยพวกนี้
มีอยู่
ไหนย่อย
นิดหน่อย มีกับเฮาเนี่ยกะ7 คน บรรยากาศโอเค
ฮอปจีนะครับคนไทยนะ
ส่วนใหญ่เป็น
ส่วนนี้
ฝรั่ง
โควิดไม่นอนโอ้
นั่งรถม้า มาถึงอ่าวนางครับ
ก็ไม่นอน
เดี๋ยวเราก็จะเดินแอวกัน
มันสอบอ่านได้ใช่ไหม
แถวเนี้ยครับ อาจจะนั่ง ดูบรรยากาศนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะไปกันที่ตลาดสด ตอนแลงแล้วก็ ทำอาหารปาร์ตี้เล็กๆครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ
เอาตัวไหน300เลยเนาะ 300เนี่ย ทะเลก็มีเนาะทะเล
ตอนนี้เราอยู่ตลาดครับ มาเดินดูวัตถุดิบ ทำอาหาร คืนนี้ <laughs> จะได้ไปหลายอย่างแล้วครับตอนนี้
ฉันจดกันมาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวสักแป๊บ จะเข้าที่พักแล้วครับ เจอกันที่พักครับ
โอ้ยจะแหงก็ได้ จำยังไง เอาตอนนั้นเราจะ
340 บาท อันนี้เพิ่มไหมเพิ่ม โลนิดๆประมาณไม่เกินโลครึ่ง
ลองดูก็ได้พี่ว่ามัน
ไหนหมดนี่
เอากีมาแล้วคะพี่ห้ามกีมา
แต่เปลี่ยนที่มันติดปากไปด้วยนั้น
บ่เหลือหอยหัก เจ้าก็ยังนอกใจ ไปมีผู้ใหม่จนอาย
เย่เย่เย่มาแล้ว
ว่าไงครับ
วันนี้ ย่างกุ้ง มันใช่ผ้าหมา
ใช่
<laughs> ปลาหมึกครับโดยรังสรรค์โดยเชฟตู่
เดี๋ยวถ่ายพุ่นตัวบนก่อน
อ๋อได้ครับ
คนมีเยอะแยะเลยครับ
วันนี้ กับข้าวแรงเราไปกาดมาตะกี้เนาะ มี กุ้ง มีปลาหมึก
ใหญ่มาก ว้าวเดี๋ยวนี้บูดโอ้โห
ดู ยกกำยกขึ้นมาหน่อย
โซนอ่ะ
โซ่อะ
อ๋อ
สดๆเลยนี่
ต่อไปตัวเงาเขานะ โอ้บ้านเฮาซอกกินมาได้นะนี่นะ
<laughs> ด้านพุ่นก็เป็นซอสแม่น้ำครับ
ครูน้องตาไว้หน้า
แม่โค้ไปไหนวะแต่เก้เนาะ เซเว่นเนาะไปลาดก้า ครับ
แว่หลายตี
เดี๋ยวจะไปเอาถุงมา
เดี๋ยวมีแฮมหลายเมนูครับ
มึงเอาหน้าตีใส่น้ำแข็งมาใส่
<laughs>
นะ
ได้ฮะนี่
โอ้โหมึกครับ น้ำโอ้
เออแล้วก็ไปตาบหน้านอกนั่นน่ะ
พ่อยังผ่านไปใบไผ่อะ
หวานครับนี่มึกหอมครับผม
ของแต้เลยมั้ง
แน่ สดหวานแน่นอน 100% บ้านเฮาบ่มีแน่นอน
อ่า
สุดยอดครับมานี่แนะนำเลยกับมึกหอมตรงนั้น เอาละ
น้ำแตกงัว
มันยังไงมันรสชาติมันอย่างไรมันจะกรึบกรึบหรือว่ายังไง
มันจึงกรึบจึงหวานครับ
เนาะ
ละมุนละมุน
ต้องน้ำจิ้มสูตรเด็ดด้วยมั้งน้ำจิ้มสูตรเด็ดนี่มั้ง
แน่นอนเสียบตูจิ้มน้ำเจียวแล้ว
อ๋อ
เทพตูรังสรรค์
รังสรรค์
เพราะว่าที่นี่เปิดกินเหมือนบ้านเราครับจิ้มเปิดหมด
ไม่ได้ปะฮะ
เอาต้องเน้น
แม่น
ซอสนั่น
แม่น
น้ำต้องของแท้ ฮัลโหลฮัลโหลพี่น้องเอ้ย
วันนี้เราก็ปาร์ตี้
เบา
เบาๆ
เบาๆแบบหม้อเบาๆทุกวัน
เริ่มพรุ่งนี้เราจะไปแอลเกาะเนาะ
ไปดำหน้าไปเอาเกาะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะ ต้องตัดก้อนเนาะ เอา
นี่ จบน้ำย้อนสุดๆ
แค่มาผมละ
เดี๋ยวเราก็วันนี้เราก็เบาๆกันแค่นี้เนาะ แล้วก็ปาร์ตี้เล็กๆกันนิดหน่อย พรุ่งนี้ก็เจอกัน แอลเกาะ ไป สวัสดีครับ สวัสดีตอนเจ้าวันนี้เราจะไป
ดอนอ
ดำน้ำแอวเกาะ
ดานัง
<laughs> เตรียมของไปเยอะแยะเลย
ลืมเต้าไว้บ้านแหน่บอกเอามากึ่งกับเอามา เพราะเรากินแล้วมันเหมาะบอก
วันนี้เราจะไปขึ้นเรือ ตรงหาดนพรัตน์นะครับ
จ้า
วันนี้เรา
บังอย่างเขาวันนี้บัง
บังยี
บังยี ไม่ใช่บังบังบาลังนะบังยี
เอา เหมาเรือไว้หนึ่งลำครับ เหมาเรือ เดี๋ยวเจอกันครับบนเรือครับ ปั๊บ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
<laughs>
วันนี้เราจะไปดำน้ำกันเด้อ
ไปแล้วดำน้ำ
ตอนนี้กี่โมงเจ้าเนาะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ จะ9 โมง
9 โมงเนาะ
เตรียมอาหารเที่ยงไปตัว แต่ไข่บ่ฮู้จะคืออาหารป่าของเนยวันนี้นะ <laughs> วันนี้เราเดินทางกับ บังยี่
บังดิ
ไปขึ้นกันเลย
สู้สิบจะดีที่สุดนะจ๊ะ
มา
อุ้ยตุ้ยได้หมดนะทีนี้
แต่ละคนครับพกเสบียงกันไป เพราะวันนี้เราอยู่ในทะเลทั้งวันครับ
การขึ้นกำเรือเอียงมัน
การล่องเรือครั้งแรก
ตูขึ้นกำเพราะพอเรือ
ขอต้องมาให้
โอ้ยปีนมา
วันนี้เป็นการล่องเรือครั้งแรกนะครับ
ของ น้องพลนี่ครั้งแรกเลย
จะไปตามหาสมบัติวันพีช ที่มูยิงใส่
อาจจะให้อาหารปลาก็พ้น เพราะเรือมันจะ เมาหัวหน่อย ครับตอนนี้เขาออกมาแล้วครับผม จุดแรกน่าจะไปดู ทะเลแหวก วันนี้คลื่นมาใครสูงครับ เดี๋ยวเจอกันครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะไปแอ่วป๊ะ
ถึงแล้ว
มาถึงแล้วเจ้า ทะเลแหวก เดินทางมาถึงแล้ว แต่มันแหวกไปหน่อยละ <laughs> น้ำมันท่วม มาช้าจ้า
แหวกอยู่แหวกอยู่
แหวกอยู่ แต่น้ำมันขึ้นมาแล้วเนาะ
แต่น้ำใสนะครับ จุดนี้
ใสมาก ใสจนแบบเห็นคลื่นเลยอะ
เดี๋ยวเราจะลงไปเนาะ ลงไปเดิน ลงมาแล้วครับ
เดินมาแล้วเจ้า เหยียบเกาะแล้วเจ้า เสี้ยงเต้าใดก่อ
คนละ 40 บาท
คนละ 40 บาท มันบ่แหวกแล้ว
เรามาสายเนาะ เรามาสายเนาะ
อ้าว มันบ่แหวก
เนี่ย อยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
ที่เขาเดินอยู่เนี่ย เดินรวมอะ นี่จะเดินไปฝั่งนี้
เดินไปปุ้น
โอเค
เดี๋ยวลองเดินดูเนาะ
ได้ ไหนๆ ก็มาแล้ว
ไหนๆ ก็มาละ
แหวกน้อยก็มาละ ตอนนี้ก็แหวก ตอนนี้ก็แหวก
เพราะว่ารู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำ <laughs> ต้องลงน้ำหน่อยหนึ่ง <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
โอเค ทะเลแหวก พอแล้วเจ้า โคตรหลาย แล้วก็แหวกแบบน้ำขึ้นมา แหวกเปียงแอวแล้วอะน้ำอะ
เอามา
ตอนนี้เขาก็เลยจะไปดำน้ำ เล่นน้ำที่เกาะไก่ หาดเกาะไก่ เดี๋ยวมาดูว่าสวยงามแค่ไหน ห่วงขนาดนั้น
ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เปิ้นหื้อดำน้ำนะครับ อยู่ด้านหลังเกาะไก่ ลองดูว่าความสวยงามจะเหมือนภูเก็ตก่อ <laughs> แต่น้ำใสอยู่นะครับ
เฮลโล
ยังไง <laughs> ลงไปแล้ว
ลงมาแล้วจ้า
อุ้ยป่าสวยว่ะ
ดูไว้
เนี่ย ถ้าหนูหายนี่ตามหาหนูเลยนะ
ผมให้ใครประมาณเนี่ย อ๋อคุณน้องไม่ต้องกลัวไม่เกิน3
ครับ
วัน
ฮะอ๋อเดี๋ยวเจอใช่ปะ
ไม่เกิน3 วัน ใช่ใช่
นี่ครับคนขับเรือแล้วครับ
โอเค
<laughs> พร้อมครับ สุรพลพร้อมก่อน
ชอบมากครับผม
<laughs>
ดูสิมันใหญ่แล้วป่า
ยันได้กันเนี่ย
เฮ้ย มันมา
เปียน่ะ
เฮ้ย มาตอมเลยอะ
ตัวเอาเข้าไปก่อน
ไอตัวเหี่ยวดิ
ดูสิมันตัวใหญ่
เหี้ย
ดูท่อด้วยนะเผื่อเล่นเพลินนะเผื่อท่อมันจะหลุดท่อน้ำนั่นน่ะของคุณน้องอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
เฮลโลไปแอ่วป๊ะ มาถึงเกาะปอดะ
บอดอะ
บอดะ เออนะอู้ผิดประการใดก็ขออภัยไปเสาะหาอันนี้คนเดียวจำบ่ค่อยได้
พักผ่อนที่นี่เนาะ
มารีแลกซ์รีแลกซ์นั่งโง่ๆอยู่ริมทะเล
รู้สึกร่มรื่น
น้ำทะเลใสมาก
ถ้าหน้าเนาะ สดใสเลย เดี๋ยวเขาพักผ่อนนี่น่าจะนานหน่อยเนาะ
ชิวๆอะเบาๆเพราะกินข้าวกำลังเฟรชเพราะว่า
เบาๆ เออ
เดี๋ยวจะเพิ่งอาหารป่ามา
<laughs>
ก็
เดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวอาจจะไปแฮมตี้เนาะอะไรเข้าที่พักละ
ใช่ใช่
กาดบน บนเรือเนาะ
ฮะการไหนอะ
กาดบนเรือ
<laughs> การบนหาดกับบน
สวรรค์เล็กๆน้อย
จากเกาะ ปอดะ
พอดะ
มาถ้ำพระนางแต่ because วันนี้มันเสาร์เนาะ คนเยอะมากมากมากก็ไกลลาดตัวลองว่าไปพอแล้ว อันนี้ต้องเดินมานะเพราะเราหูจะพูด ประวัติถ้ำพระนาง อยากหู้ไปซื้อเอาใน Google โอเค
แต่หาติ๊กกี้เฮามาติ๊กกี้เป็นห้องไรเลยอ่ะที่
ใช่แล้วหาดไร่เลย์สวยงามมากกำลัง
ลงจาก
เขาใส่เสื้อผ้าจะอี้
บอแต่มันน้ำมันนี่
ค่ะ
น้ำมันขึ้นสูง
แต่อ้างอย่างเหรอ เขาใส่ชุดนี้อ่ะเขาเหมือนหัวลา
<laughs>
เพราะมันจะมีกิมมิกอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวสักการมาเข้าที่พักอะ
จ้ะ
เนาะ
ไปชิวๆที่บ้านดีกว่า
นั่งหน่อย
แต่มาก็หูมาก็เห็นเหียก่อนเดี๋ยวอุกเปิดบอกมูเรื่องโอเค ไปแอ่วป๊ะ
มันจะเป็นต้องเข้าเป็นวัดเนาะ
วันนี้จบคลิปละ
ยกเข้าไปแล้ว
ไปเที่ยวเกาะสี่เกาะ เงี่ยห้อง เดี๋ยวก่อน
ก็ ทะเลแหวก
หนึ่งทะเลแหวกสอง
สอง กอไก่
ปอดะ เอาเกาะไก่
สาม
ปอดะ
ปอดะ
แล้วก็
สี่ไร่เลถ้ำพะนาง
ไล่เลถ้ำพระนาง อะไรเจ้า
เดี๋ยวกำลังจะไปกัด
ซีดี ตอนนี้กำลังจะแวะตลาดซื้อของเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเมื่อวานเขาซื้อไว้เยอะมากแล้วเขาก็จะทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆกินกัน นะคะ
เล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่ากันเล็กๆน้อยๆ
น้อยๆแต่ว่าก็เบาๆเบาๆตั้งแต่วันมาเจ้า เดี๋ยวนี้ต้องแทงแล้วเจ้าเพราะว่าเบาหมดเลยเจ้า
โอ้ยอะไรครับ
ฮะโอ้
อ๋อมันตลาดมันไปคนละตี
โอเค มาถึงตลาดแล้ว
ตลาด
เดี๋ยวเฮือตู่กับน้องกันไป
แป๊บนึง
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเนาะ
ชา
หลังจากที่เราไปตลาดมาครับ
เอาบอกว่าครับผมบอกลงคอ
ปลากระพงทอดน้ำเปล่าอ่ะ
โอ้ยปวดหัวจ้าเร็ว
จากเชฟตู่ โอ้โห ราคาบอกนะครับปลากระพง กิโลเท่าไหร่
โอ้ยเหรอ
นี่เห็นเมนูหนึ่งครับผม ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วมาดู แล้วเดี๋ยวมีแหมหลายเมนูอยู่ครับ โอ้โห อาหารเย็นครับรังสรรค์โดยเชฟตูครับ
แล้วตอนนี้จะบอมเบียร์นะ
เดี๋ยวผมจะตัดเอาลงตอนเมื่อคืนนะครับ อันนี้นี่ครับ
อันนี้สตอผัดกุ้งครับ
โอ้โห
ใส่
กุ้งลายเสือเนาะ
ใส่ลูกกุ้งลายใส่หมูบด
ทอดทอดทอด
นี่ปลาพงทอดน้ำปลา
ปลากระพง
โอ้เฮาบ่ได้โรยเดี๋ยวเราสกัด
โรยโรยอย่างมาละมาละหอมเจียว
มาไปครับแต่งหน้าน้อย
แต่งหน้าน้อย
มันต้องมีแต่งหน้านิดหน่อยครับ
อืมอืม
ครับหอมเจียว
อืมอืม
อ่ะแล้ว
โว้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 เฮ้ยอะไรวะบินตัวล่ามจางคืออย่างเหรอกี้เขาที่เขาอู้กัน
อันนี้ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
ไปซื้อกินเปิดมันแป้งพี่น้องเอ๋ย
เนาะ
เนี่ยคนเดียวเนี่ย
อันนี้ซื้อมาจากสดๆจากการเลยตะกี้
เนี่ยคนเดียวซื้อที่นี่ตกตัวละ800ปลายกับ900
หมายถึงทำเซตเรียบร้อยอะ
อือฮึ
อันนี้เขาซื้อการทำบอกเนาะกี่บาท
บอกกี่บาทอะ
<laughs> ตัวมากินคนเดียว <laughs> เอ้ยนี่เชฟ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 
เออมันคือแบบมันดังมันดังโอเคอะอาหารนี่มันเดี่ยวเลย
เฮ้ยมันต้องเลี้ยงกันกัน